พระโพธิสัตว์บนแผ่นดินสุวรรณภูมิ พระโพธิสัตว์หมายถึงผู้ปรารถนาที่จะช่วยเหลือเหล่าเพื่อนมนุษย์ และปรารถนาที่จะเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต แบ่งออกเป็นสองประเภท คือ พระนิยตโพธิสัตว์ และพระอนิยตโพธิสัตว์ พระนิยตโพธิสัตว์ คือ ผู้ที่สั่งสมบุญบารมีเพื่อที่จะเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต และได้รับพุทธพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าว่าจะได้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตอย่างแน่นอน พระอนิยตโพธิสัตว์ คือผู้ที่สั่งสมบุญบารมีเพื่อที่จะเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตเช่นกัน แต่ยังไม่ได้รับพุทธพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าพระองค์ใดเลย อาจจะล้มเลิกความตั้งใจก่อนก็ได้ และมีโอกาสที่จะได้รับพุทธพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าในอนาคตเช่นกัน หากพยายามและไม่ล้มเลิกความตั้งใจเสียก่อน จากตำนานเล่าขานมาอย่างยาวนาน และพุทธธรรมนายว่า ในอนาคตแผ่นดินสุวรรณภูมิ หรือสยามประเทศ จะเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธศาสนา พระอริยบุคคล โสดาบัน สกิทาคามี อนาคามี อรหันต์ จะปรากฏขึ้นไม่ขาดสาย และพระโพธิสัตว์ทั้งหลายจะลงมาบำเพ็ญบารมีสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน พระศรีสักยมุนีพุทธเจ้า หรือพระโคดมพุทธเจ้า ให้ยืนยงครบถ้วนเหมาะสมแก่กาลเวลาอันเหมาะสม ประวัติศาสตร์ของสยามประเทศก็จะได้จดจำพระโพธิสัตว์ที่มีบทบาทและมีบุญบารมีไว้ได้ดังนี้ 1. หลวงปู่ทวด หรือหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ท่านเป็นพระโพธิสัตว์ที่มีบารมีเต็มเปี่ยม เป็นที่รู้จักของบุคคลทั่วไปเป็นอย่างดี จากบทสวดบูชาประจำองค์ของท่านมีใจความว่า นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา อันแปลว่า ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่เจ้าประคุณสมเด็จหลวงปู่ทวด ผู้เป็นพระโพธิสัตว์ เป็นผู้มีโชคซึ่งเข้ามาสถิตอยู่ในตัวของข้าพเจ้านี้ ก็เป็นที่ยืนยันได้เป็นอย่างดีว่าท่านเป็นพระโพธิสัตว์ปรารถนาพระโพธิญาณ 2. สมเด็จพระพุทธาจารย์ โต พรหมรังสี จากประวัติขัวโตของพระยาทิโกษาได้บันทึกรายละเอียดอันน่าพิจารณาว่าสมเด็จท่านเป็นพระโพธิสัตว์ไว้ว่า ครั้งหนึ่งมีหมอนวดประจำองค์สมเด็จท่านได้มานวดถวาย ตัวแกนั้นชำนาญการนวดมานาน นวดให้เจ้านายมาก็มาก แต่แกนึกสงสัยว่าเวลานวดแขนสมเด็จท่านนั้น รู้สึกว่ามีกระดูกแขนท่อนล่างเป็นท่อนเดียว ครั้นมานวดถวายก็นวดย้ำๆที่เดิม สมเด็จท่านคงรู้ความในใจกระมัง จึงเอ่ยถาม นวดมากี่ปีแล้ว แกก็กราบเรียนว่า10 ปีแล้วขอรับ สมเด็จท่านถามต่อว่า เคยเห็นคนมีกระดูกแขนท่อนล่างเป็นแท่งเดียวอยู่หรือคุณ แกตอบว่า ไม่เคยขอรับ นอกจาก สมเด็จท่านเอ่ยว่า จำเอาไว้นะ ถ้าไปพบเห็นที่ไหนเข้า นั่นแหละ พระโพธิสัตว์ท่านมาบำเพ็ญบารมีละ นอกจากนี้ ท่านยังเป็นพระสงฆ์คู่พระทัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 อีกด้วย ซึ่งพระองค์ท่านก็เคยถูกกล่าวถึงว่าเป็นพระเจ้าปเสนทิโกศลกลับประชาติมาเกิด เพื่อช่วยค้ำจุนพระศาสนาของพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันตามที่เคยให้สัตย์กับพระพุทธเจ้าไว้เมื่อสมัยพุทธกาล เรื่องนี้ก็ได้รับการยืนยันจากองค์หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต พระอาจารย์ใหญ่ของพระกรรมฐานไว้ว่า รัชกาลที่ 4 ก็ทรงเป็นพระโพธิสัตว์เช่นกัน 3. ครูบาศรีวิชัย พระอินเฟื่อน สิริวิชโย ครูบาศรีวิชัยท่านเป็นนักบุญแห่งล้านนาที่รู้จักกันทั่วไป ครั้งหนึ่งหลวงปู่มั่นภูริทัตโตได้พบปะกับครูบาศรีวิชัย และได้ชักชวนมาปฏิบัติกรรมฐานด้วยกัน แต่ครูบาศรีวิชัยท่านได้ปฏิเสธ และให้เหตุผลว่าท่านได้บำเพ็ญบารมีมาในทางพระโพธิสัตว์ และได้รับพุทธพยากรณ์แล้วเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ต่อมาท่านเจ้าประคุณอุบาลีคุณูปมาจารย์ จันทร์ สิริจันโท อยากทราบถึงภูมิธรรมและปฏิปทาที่ครูบาศรีวิชัยได้ดำเนินอยู่ จึงสอบถามกับหลวงปู่มั่น ซึ่งหลวงปู่มั่นก็ได้ยืนยันและกราบเรียนให้ท่านเจ้าคุณทราบว่า พระศรีวิชัยองค์นี้เป็นพระโพธิสัตว์ ปรารถนาพระโพธิญาณ ขณะนี้กำลังบำเพ็ญเพียรสร้างสมบารมีอยู่ ซึ่งต้องเวียนว่ายในวัฏสงสารอีกนาน จนกว่าการสั่งสมบารมีธรรมจะสมบูรณ์ 4. หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ เป็นที่ทราบกันอย่างดีในเหล่าสานุศิษย์ว่าหลวงปู่ดู่ท่านเป็นพระโพธิสัตว์ที่บารมีเต็มเปี่ยม ซึ่งตัวหลวงปู่เองจะเน้นสอนธรรมเสียมากกว่า แต่กิตติศัพท์ของท่านนั้นก็ขจรกระจายไปไกลเช่นกัน เช่นครั้งหนึ่ง หลวงปู่บุตรดาถาวโร วัดกลางชูศรีเจริญสุข จังหวัดสิงห์บุรี เดินทางไปเยี่ยมหลวงปู่ดู และได้เทแป้งใส่ฝ่ามือหลวงปู่ดู พร้อมกับกล่าวว่า วันนี้ผมนำมงกุฎพระพุทธเจ้ามามอบให้คุณ นิมนต์อยู่ต่อเถิด ถ้าไม่อยู่ต่อก็ไม่เป็นไร ที่คุณปรารถนานั้นสำเร็จแน่ ต่อไปคุณจะได้เป็นพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นการยืนยันได้อย่างดีว่าหลวงปู่ดูท่านเป็นพระโพธิสัตว์ และแป้งนั้นหลวงปู่ดูก็ได้นำมาทาศีรษะท่านเอง ลูกศิษย์จึงถามว่าทำไมนำไปทาบนนั้น หลวงปู่ดูตอบอย่างมีเมตตาว่า ของที่พระอรหันต์ให้ แกจะเอาไปทาที่ไหนล่ะ จึงจะสมควร เดี๋ยวจะไม่เป็นการเคารพ นอกจากบนหัวของเราเอง ซึ่งหลวงปู่ดูท่านก็บอกตามตรงว่า หลวงปู่บุตรดาเป็นพระอรหันต์นั่นเอง 5. หลวงปู่จาม มหาปุญโญ ท่านได้รับการยืนยันจากหลวงปู่สิงห์ ขันตยาคโม แห่งวัดป่าสารวิน ศิษย์เอกของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตมาอย่างเปรยๆ สมัยเป็นสามเณรว่า สามเณรจามขี้โรค คอยตรวจตราดูแล้วยืดยาว อุปนิสัยของเจ้าของผู้เอาแบบอย่างขององค์พระพุทธเจ้า ทั้งเอาแบบและเป็นผู้เดินตามแบบ ต่อไปข้างหน้าของเจ้าก็อีกยืดยาว สุดแท้แต่บุญภาวาสนาส่ง เป็นการเปรยๆว่าหลวงปู่จามก็คือผู้เอาแบบอย่างพระพุทธเจ้า หรือก็คือพระโพธิสัตว์นั่นเอง ต่อมาครั้งหนึ่งหลวงปู่จามท่านได้มุ่งทำความเพียรเพื่อกำจัดกิเลสให้หมดไป ก็เกิดนิมิตว่าการที่มุ่งทำความเพียรเพื่อละกิเลสอาสวะให้หมดสิ้น เพื่อความหลุดพ้นทุกข์ในชาตินี้ คงเป็นไปไม่ได้เสียแล้ว เสมือนว่ามีอะไรสักสิ่งหนึ่งปิดกั้นไว้ ปัญญาไม่ทะลุแจ้ง ฉุดคิดถึงแนวทางปฏิบัติของพระโพธิสัตว์ที่ปรารถนาพุทธภูมิมาแล้ว ชลอยเราจะเคยปรารถนามาแล้วกระมัง ท่านจึงถอนจิตออกจากสมาธิแล้วไปที่หน้าองค์พระพุทธรูป ห่มผ้าจีวรจรดไหลเรียบร้อย กราบแล้วตั้งจิตอธิษฐานว่า ถ้าได้เคยปรารถนาพุทธภูมิบำเพ็ญมาเพื่อการเป็นพระพุทธเจ้าในภายภาคหน้าแล้วก็ขอให้จิตสงบเยือกเย็น ขอให้ภาพนิมิตเหล่านั้นหายไปและให้เกิดความรู้แจ้งเห็นชัดเป็นที่ประจักษ์เถิด แล้วจึงได้หลับพักผ่อน ในคืนต่อมานั้นการภาวนาได้ผลดีจิตสงบถอนขึ้นมาเองอยู่ในขั้นอุปจารสมาธิ เกิดฌานทัศนะสามารถรู้เห็นเหตุการณ์ต่างๆได้ว่าเคยอธิษฐานตั้งความปรารถนาพุทธภูมิไว้แล้วในอดีตชาติและได้รับพุทธพยากรณ์แล้วไม่สามารถถอดออกได้ จึงจะต้องบำเพ็ญบารมีเพิ่มขึ้น จะต้องเกิดตายอีกหลายชาติจนกว่าบารมีจะเต็มซึ่งเป็นระยะเวลาอีกนานเท่าใดไม่สามารถจะประมาณได้การสั่งสมอุปนิสัยบุญบารมีในแนวทางของความเป็นพระพุทธเจ้าและได้รับการพยากรณ์แล้วนั้นก็เป็นเรื่องเฉพาะตน การจะบำเพ็ญบารมีเพื่อเป็นใครก็เป็นเรื่องเฉพาะของการเป็นใครคนนั้น กรณีบำเพ็ญสาวกบารมีก็จะเป็นสาวก บำเพ็ญอัครสาวกบารมีก็จะเป็นอัครสาวกบำเพ็ญปัจเจกบารมีก็จะเป็นปัจเจกพุทธเจ้าถ้าบำเพ็ญพุทธบารมีก็จะต้องเป็นพระพุทธเจ้า ต่อมาพระอาจารย์อินทวายได้ถามหลวงปู่ว่า เกิดตายอีกหลายชาติไม่เบื่อหรือ หลวงปู่จามตอบว่า เบื่อไม่ได้เพราะเป็นหน้าที่ต้องมาเกิดตายจนกว่าจะหมดภาระหน้าที่นั้น 6. พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ไม่ต้องสาธยายท่านทั้งหลายคงประจักษ์ใจว่าในหลวงทรงพระบารมีอย่างยิ่งพระองค์จะเป็นพระโพธิสัตว์หรือไม่นั้นไม่อาจทราบได้แต่ทรงเป็นพระโพธิสัตว์ของชาวไทยทั้งประเทศแน่นอน ซึ่งได้มีพระมหาเถระผู้ทรงญาณอภิญญาหลายรูปได้กล่าวถึงความเป็นพระโพธิสัตว์ของพระองค์ไว้ดังนี้ 1. พระภิกษุพระยานรรัตนราชมานิตธรรมวิตโกภิกขุ ได้กล่าวเตือนญาติโยมว่าการที่คุณเอาธนบัตรที่มีรูปในหลวงไปใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกงนั้นไม่ดีเลยเพราะในหลวงท่านเป็นพระโพธิสัตว์ การเอารูปของท่านไปไว้ในที่ต่ำอย่างนั้นย่อมบังเกิดโทษเป็นอันมาก ที่หลังอย่าพากันทำ 2. หลวงปู่สิมพุทธจาโร ได้ยืนยันว่าความเป็นพระโพธิสัตว์ของในหลวงนั้นก็เป็นถึงระดับนิยตโพธิสัตว์ผู้เที่ยงแท้ต่อพระโพธิญาณในอนาคตการเบื้องหน้าโน้นอย่างแท้จริง 3. พระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ พระองค์ทรงมีกระแสจิตแรงมาก ฉันเองยังสู้ท่านไม่ได้ เรื่องปรารถนาพุทธภูมินี่ พระองค์ ในหลวงนั้นปรารถนามานาน แต่เวลานี้บารมีเป็นปรมัตถบารมี เหลืออีก5ชาติ และที่พระองค์ปฏิบัติมามันเลยแล้ว ไม่ใช่ไม่สำเร็จ พุทธภูมินี่ต้องบำเพ็ญกันมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระองค์เป็นวิริยาธิกะ ต้องบำเพ็ญถึง 16 อสงไขย กำไรแสนกัป นี่เกิน 16 อสงไขยแล้ว แสนกัปอาจยังไม่ครบ จึงต้องเกิดอีก5ชาติ 4. พระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน ได้ถวายพระธรรมเทศนาเกี่ยวกับพุทธภูมิ และพุทธกิจ5ของพระพุทธเจ้าให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสดับ เมื่อครั้งเสด็จมานมัสการที่วัดป่าบ้านตาด จังหวัดอุดรธานี 5. พระราชสังวรญาณ หลวงพ่อพุธ ฐานิโย วันหนึ่งข้างหน้าในหลวงจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งของโลก ในหลวงเป็นพระโพธิสัตว์ ปรารถนาพุทธภูมิ 6. พระครูภาวนาภิรัตน์ หลวงปู่สัง สังกิจโจ นี่รูปพระเจ้าแผ่นดินเก็บดีๆเด้ นั่น เอาไว้ในห้องพระ กราบไหว้บูชา พระพุทธเจ้านะนั่น นอกจากนี้ยังมีพระโพธิสัตว์อีกหลายพระองค์ที่ไม่อาจรวบรวมมากล่าวได้ เนื่องจากยังไม่มีข้อมูลอ้างอิงที่แน่นอน หากผิดพลาดประการใด กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณเพจธรรมะของพระอรหันต์สายหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต